สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้นะคะ น้องควานก็พามาดูการตัดหญ้านะคะ ให้น้องใหม่นะคะ นี่เป็นสวนของน้องนะคะ ก็คือไม่มีหญ้าเลยนะคะ มีเท่าที่เห็นเลยนะคะ วันนี้ก็จอดรถไว้ตรงนี้แล้วพ่อควานแม่ควานก็คือไปตัดอยู่นู่นนะคะ อยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยหมดแล้วนะคะ แล้วรถก็เข้าถึงได้แค่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็หญ้าแห้งมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีหญ้าให้น้องใหม่ทานแล้ว ตอนนี้น้องใหม่ก็อยู่บ้านนะคะ วันนี้พ่อควานไม่ได้พาออกไปพักข้างนอกเพราะว่าพ่อควานก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ท้องเสียตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาสองวันแล้วนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ขอฝากผลไม้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เปิดไลฟ์ช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะ แวะเข้ามาป้อนให้น้องได้นะคะ ผลไม้เสริมนะคะ บำรุงสุขภาพก่อนนอนนะคะ ก็วันนี้ไม่มีหญ้าเลยนะคะ หญ้าก็มีแค่นี้นะคะ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้น้องขวัญก็จะขอไปช่วยนะคะพ่อขวัญเก็บหญ้าใส่รถแล้วนะคะ จะได้ให้น้องใหม่ได้ทานนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ